เอ๊ะมีใครแอบดูแล้วเปล่านุช นี่ตัวนี้ปลากระสงนะครับของเราเอายังเอายังเนี่ย ลักษณะการกินนะครับวันนี้นะครับผมก็ได้ซื้อเนื้อไก่นะครับมาให้ชะโดกินนะฮะนี่ โหมันรอเลยเนี่ยเห็นไหมจุ่มกล้องลงไปมันจ้องเลยนะครับ นี่แต่ไม่รู้มันจะกินหรือเปล่านะครับเพราะว่าเมื่อวานนี่มันเพิ่งกินปลาดุกเข้าไปกันนะครับเต็มคำเลย ไม่รู้วันนี้จะหิวหรือยังนะฮะเดี๋ยวเราก็เอากล้อง ลงไปวางนะครับส่องดู นะฮะ ว่าพฤติกรรมของมันจะเป็นยังไงนะมันรออยู่นะนี่หลังจากนั้นหมูฉีกไก่นะฮะแล้วก็ทิ้งลงไปหน้ากล้องของเรานะครับเพื่อดู ว่ามันจะเข้ามากินเหยื่อแบบไหนลักษณะไหนนะครับ ถือว่าได้เป็นแนวทางแล้วนะครับเวลาเราตกชะโดหน้าดินเกี่ยวเนื้อไก่อกไก่นะครับเวลาเราเกี่ยวลงไปตีลงไปนะครับเวลาปลามันเข้าจะ เวลามันจะเข้ามากินเหยื่อเนี่ยมันจะเข้ามาในลักษณะไหนกินยังไงนะฮะนี่ นี่นี่มันดมแน่ทำท่าจะงับซะด้วย งับเบาๆจะชิมเหรอ รอดูนะฮะ นี่ มันก็เอาจมูกดันๆนะครับ แน่ คงจะหันไปคุยกับเพื่อน นะ นี่ครับมันก็เข้ามาดันๆนะฮะดมๆอ่ะเหมือนดมๆไม่รู้มันได้กลิ่นหรือเปล่าคงจะได้กลิ่นนะกลิ่นคาวอะไรเงี้ย นะครับ เข้ามาดมแต่ยังไม่กินนะฮะตัวนี้เป็นชะโดตาเดียวนะครับดูดูตาข้างนี้นะฮะเห็นไหมไม่มีดวงตานะครับ เออ มันก็เข้ามาลุมนะครับเนี่ยทำท่าจะงับก็ไม่งับนะ อ่ะ มันก็จะมาวนเวียนอยู่ตรงนี้นะครับตรงที่มีเหยื่อนะครับแต่ว่ายังไม่กินนะฮะ แล้วก็นี่ว่ายผ่านกล้องไปทีนึง แล้วก็สงสัยนะฮะนี่ส่องสักหน่อยเอ๊ะมีใครแอบดูแล้วเปล่านุช นี่ตัวนี้ชิมเข้าไปแล้วนะครับนี่เรียบร้อย น่าเห็นไหมมีตัวเปิดก็มีตัวตามนะครับกินไปแล้ว สองตัวนะฮะ ตาเดียวไอ้ตาเดียวเราไอ้ตาเดียวก็ยังดมๆอยู่นะครับยังไม่ชิมนะเออ ไปวายโชว์อีกทีนึง นะครับ นี่ครับปลากระสงนะครับของเราเนื้อตัวสวยมากนะครับปกติมีหลายตัวนะครับแต่ตอนนี้เหลือตัวเดียวเพราะว่าชะโดรอดไปหมดแล้วนี่ตัวนี้ไม่รู้รอดได้ไงนะครับ เออขึ้นไปจิบน้ำก่อนแน่จิบอากาศนะไม่จิบน้ำเอาเอาเอาเป็นอะไรของแกนี่ โชว์อะไร action อะไรอีกนะ มันก็ยังเฝ้าอยู่นะครับ นี่ มาดมดมดมอืม ไปดีกว่าแฟว อืมปัดกล้องไปทีนึง ตาเดียวนะครับตาเดียวก็ยังดมดมอยู่นะฮะยังไม่เอานะครับตาเดียว เออเนี่ยเห็นไหมตาโบนะครับไม่มีดวงตานะครับด้านนี้ ก็ยังไม่เอานะฮะ ปากเป็นแผลนี่น่าจะชนกับ <laughs> บ่อนะครับดูดิมันก็สงสัยนะขี้สงสัยนะครับ อืม ปลาชะโดเป็นปลาขี้สงสัยมากๆนะครับเนี่ยเห็นไหมตาเดียวนะ ข้างหนึ่งไม่มีดวงตานะครับมันขี้สงสัยมาก มันก็ว่ายวนอยู่เนี่ย ครับนี่เอายังเอายังเนี่ย ลักษณะการกินนะครับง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 ับเข้าไปเลยนะครับ นี่ไปแล้วนี่กระสงกระสงกระสงไอ้กระสง นี่กระสงก็สงสัยเหมือนกันเหรอเนี่ยสวยมากนะครับกระสง เนี่ยลายบนตัวมันสวยมาก ปลากระสงก็จะมากินเหมือนกันนะครับ นู่นนู่นนู่นตัวนู้นกินแล้วนะอ่า ออกกระสงเอาไปแล้วครับ กระสงเอาไปแล้ว ว่ายไปแล้วชะโดไล่แล้วครับชะโดไล่แล้ว อืมเรียบร้อยนู่นฟองขึ้น ฟองขึ้นใครกิน น่าจะชะโดกินหรือเปล่า ชะโดแย่งกินแล้วครับชะโดแย่งกิน กระสงอดไปนะครับ มาแล้วกระสงมาอีกแล้วกลับมาอีกแล้ว <laughs> ถ้ากระสงคาบนี่ชะโดไล่เลยนะครับโอ้โหมันร้ายจริงๆเนี่ย เอาเอาเอาดูมันผ่านกล้องเรานะ มันขี้สงสัยแล้วมันก็อันธพาลด้วยนะครับ อ้าวกระสงคาบไปแล้วนู่นมาอีกแล้วนู่นชะโดลุมเลยนะครับเตรียมไปลุมเลยโอ้โห กระสงตัวนี้จะรอดหรือไม่นะครับเดี๋ยวติดตามกันตอนต่อไปครับคุณผู้ชม